กราบสวัสดีเจ้ามาพบกันในเชียงใหม่เจ้า วันนี้นะเจ้าพี่น้องแนนอยู่ที่โครงการ เจ Space สันทรายเชียงใหม่เจ้า แล้ววันนี้น้องแนนมาแอ่วกาดเจ้า กาดที่มีชื่อว่านี่ เจมาร์เก็ตดูตังเข้าช่วงนี้จะเป็นช่วงเทศกาลลอยกระทงก็ต้องมีตรงมีครีมแบบอี กาดนี้นะเจ้ามีทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา สิบเอ็ด โมงเจ้าไปจนถึง สองทุ่มเลยเปิ้ลมีของขายเยอะแยะมากมาย แล้ววันนี้น้องแนนจึงไม่มีหรือจะพลาดมาพลาดเจ้าปะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะเจ้าว่าในโครงการเนี่ยกาดนัดแห่งนี้เปิ้ลจะมีอย่างขาย ตามไปดูกันเลย
นี่แล้วก็ถึงบรรยากาศตั้งในโครงการ เจ Space แล้วนะเจ้า จะบอกว่าโครงการนี้นะเจ้าอยู่ตรงสันทรายหนองจ๊อมเจียงใหม่เจ้า วันนี้จะบอกแหมครั้งนึงเนอะว่าเปิ้ลมีตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงนะเจ้าไปจนถึง สองทุ่มเลย ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์สำหรับใครที่อยู่เจียงใหม่เจ้าและอยากจะไปกินกับข้าวสามารถไปได้เลย แล้ววันนี้นะเปิดหัวคลิปด้วยแฮมเบอร์เกอร์นะเจ้าหน้าเมียงอีกฉันก็กินแฮมเบอร์เกอร์ได้เนอะเธอเขาตดลงไปเลยเจ้าแฮมเบอร์เกอร์หมูแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยชีสนะเจ้ากินเข้าไปแล้วไปต่อด้วยโกโก้โคตรเข้มแต่ว่าหน้าตายังเฮานี่กินเข้มตึงมาได้เจ้ากินมอกระดับกลางก็พอแล้วเจ้าเฮาก็สั่งไปเลยนะเจ้าก็อ่านป้ายเปิดสักหน่อยจะบอกว่าร้านนี้นะเจ้าเปิ้นขายในแอปเท่านั้นแล้วเปิ้นก็ขายแค่วันเสาร์วันอาทิตย์นะเจ้าเปิ้นมามีหน้าร้านใครอยากกินก็จะต้องมาที่กาดเจมาร์เก็ตนะเจ้านี่โอ้โหปกทำแบบสดๆใหม่ๆเฮาแก้วต่อแก้วไปเลยดูเปิ้นตักน้ำแข็งเนี่ยแล้วเปิ้นก็ใส่เนาะแล้วเปิ้นก็ฟาดโกโก้ไปเลยนะเจ้าดูเนี่ยโคตรน่ากินเลย อันนี้เมนูทางร้านเปิ้นนะเฮาก็ดูลงไปเลยนะเจ้าดูจึกดูจืดไปเลยสุดยอดแล้วเฮาก็ต้องเดินต่อไปด้วยนี่บาร์บีคิวก็มีและไปสะดุดตาอยู่ที่หมูพวงเนื้อพวงนะเจ้าน่ากินขนาดเลยพวงละสามบาทโอ้ยกินกับข้าวนึ่งอุ่นๆเนาะถ้าเกิดว่ามีน้ำพริกหานี่มันจึงสุดยอดเนาะอันนี้เฮาก็อุดหนุนเปิ้นไปเลยกะเจ้า นี่ถ่ายรูปลงไปหนึ่งกรุ๊ปกินหน้าร้านไปเลยของมันต้องกิน ยอกไปเลยกะเจ้ายอกไปเลยรสชาติก็จะออกหวานๆเค็มๆเจ้าต่อด้วยยำสิบบาทยบตะใดกันแล้วแต่เปิ้นยำฮือฟรีป้าโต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  ยน้องแนนไปสะดุ้งอยู่ใกล้ที่ไส้กรอกโคตรไส้กรอกไส้กรอกโคตรไส้กรอกนี่ใหญ่ๆมาเละมาเล่นเลยนะเจ้าไส้กรอกอีสานอันละสห้าบาทฟาดไปเลยกระป๋อฟาดไปเลยใส่เข้าปากไปเลยแต่ว่ามันฮ้อนขนาดนะ ปะเฮาเดินต่อเดินต่อด้วยสลัดเจ้าเปิ้นมีสลัดโลด้วยนะตาฟาดไปเห็นผัดไทยลุงติ๊กนะเจ้าอื้อหือเฮาก็ต้องกินไปเลยกับเจ้าสั่งเปิ้นทำเจ้าอื้อหือผัดไทยหอมๆกินเตะจมูกไปเลยเจ้าแล้วยังหมอปอนะเจ้า ต่อด้วยยำขนมเส้นปลาทูเจ้ารสแซ่บเปิ้นแบบใส่ผงชูรสเลยเนอะกาดนี้นะเจ้าของกินเยอะมากๆขนมจงขนมจีบขนมตาลก็มีโอ้โหมีเยอะมากๆเลยนะนี่นะเจ้ามีหลากหลายอย่างเลยไข่ไก่ไข่ไปตัง สันทรายก็สามารถไปได้เลยนะเจ้าแล้วนี่บะบิ่นตะหมูมะพร้าวอ่อนร้านนี้เป็นร้านดังเลยนะไข่มานี่คือต้องแวะกินเจ้าเปิ่นเปิดอยู่หน้าร้านเจ้าหน้าเอ่ออยู่ตรงข้ามกับกาดภูดอยเจ้ากล่องละห้าสิบบาทนะเจ้าจะบอกว่าเปิ่นใจมะพร้าวน้ำหอมในการทำเลย ลำสุดยอดนะเจ้าหวานน้อยโอ้โหป้ากาไปก็ปิ้นไปเลยไปก็กับโชว์ไปเลยเจ้าอื้อหือสุดยอดสุดยอดอันนี้เขาก็รอต่อคิวตัวนะเจ้าปอกกาแม่กาใจดีบอกว่าน้องแนนอาจจะแถมให้น้องแนนไปเลยหนึ่งกล่องซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยน้องแนนนี่หรอขอบคุณตัวนะเจ้านี่นะเจ้าบะบิ่นตะหมูมะพร้าวอ่อนสูตรโบราณเจ้ากำลังจะไปปี้เจ้าของร้านบอกว่าน้องแนนเอานี่ไปจิ้มเฮาก็ว่ามันคืออันหยังซุกี้โลนะเจ้าน้ำจิ้มนี่คือแบบว่าน้ำมันไหลขนาดน้ำจิ้มจะออกเต้าหู้ยี้เจ้าสุดยอดขนาดเลยต่อด้วยขนมเค้กแล้วไปสะดุดตาทองม้วนเจ้าทองม้วนสูตรโบราณกลิ่นหอมเตะหูดังเลยเฮามาผ่านนะเจ้า จัดไปเลยเจ้าซื้อไปเลย กินข้าวแล้วต้องกินหวานนะเจ้าเฮาก็เดินต่อไปเลยอันนี้ก็จะบอกอู้ไปละไปเลยนะเจ้าใครอยากกินก็มานะเจ้าใครมามากินแล้วก็คอมเมนต์บอกนะเจ้าอ่ะเดินไปเลยเดินไปเลยเฮาจะกินอะไรอย่างป้าท้อ อันนี้ก็สะดุดตาเห็นร้านหนึ่งล้ำลำต้มโค้งป่าย่างอีว่าบ้านเฮาก็แกงป่าแห้งนั่นน่ะ ออดท่อจะบอกว่าเปิ้นขายห้าสิบบาทเท่านั้นเป็นกับแก้มชั้นเลิศชั้นดีเลยนะดูวิธีการทำเปิ้นเนี่ยเปิ้นฮื้อเฮาถึงหนึ่งตัวเลยนะใครที่แบบว่ากำลังนั่งดงนั่งดื่มแล้วมามีกับแก้มนะเจ้า ไปซื้อเลยอันนี้เนยก็ซื้อมาเหมือนกันนะเจ้าโอ้ป่าเปิ้นนี่ฟูฝุ่นเลยใครอยากรสชาติเผ็ดก็สามารถบอกเปิ้นได้เลยเผ็ดน้อยการสชาติอย่างใดกาเปิ้นขายนะเจ้าเปิ้นปรุงถ้วยต่อถ้วยถุงต่อถุงนะเจ้า โอ้ สุดยอดเวรกูดเลยเจ้าอันนี้เขาก็สั่งเปิ้นทำให้เฮานะไปยืนเลย สุดยอดเลยนะเจ้าต้มโคล้งป๋าช่อนโอ้น้องแนนนี่ก็คือชอบเมนูนี่ขนาดเฮามานั่งดงนั่งดื่มอีเนาะอืมมันตึงเหมาะแต่แต่เลยนะปะปะเฮาไปต่อด้วยนี่เลยนะเจ้าทุกๆคนนะถ้าเกิดว่าขายมานะเฮานะเจ้าก็จะได้คูปองถ้าเกิดว่าพี่ๆซื้อของซื้อสินค้าในกาดเฮานี่นะครบสี่สิบบาทนะเจ้าเฮาก็จะได้คูปองหนึ่งใบนะเจ้าแล้วเฮาก็มาจับเฮาก็จะได้รางวัลมาว่าจะเป็นไข่จะได้เป็นของอะไรอย่างนะเจ้ามีแผวผ้าอนามัยพูดมีแผวเอ่อยาสีฟันพุ่นเจ้ามาเลือกดูได้เลยเนอะอันนี้น้องแนนได้ของครบแล้วแนนก็มาหาวเลยกับเจ้ามากินเลยนะเจ้าโอ้โหต้มโค้งป่าช่อนนี่มาตึง number one ในใจน้องแนนนะเจ้าอันนี้ก็กินหมูพวงไปเลยกะลืมซื้อข้าวนึ่งมานะเจ้า เฮาก็ตบด้วยโกโก้เลยกินไปเลยเจ้าอันนี้จะเป็นปลาหมึกจุ๊บแป้งทอดกรอบกรอบจนเคี้ยวไปจะหักอูเลนกรอบขนาดเลยเจ้าก็ลำอยู่เนอะอ่ะต่อด้วยแฮมเบอร์เกอร์อันนี้เขาท็อปปิ้งด้วยชีสด้วยนะอือหือห้าวไปเลยกระป๋อห้าวไปเลยเนาะขวัญใจละอ่อนนะเจ้าแฮมเบอร์เกอร์นี่นะใครมักยังก็กินไปเลยเจ้าอันนี้จะเป็นซุกี้โลนะเจ้าอือหือใส่ปากพอดีคำไม้ละสามบาทเจ้าสุดยอดน้ำจิ้มมันหลายกาดขนาดต้องลองในสุนเนอร์อ่าไส้กรอกโคตรบิ๊กบิ๊ก ใส่ปากไปเลยกับเจ้าไม้ละสาวห้าบาทน่ากินขนาดเลยเจ้า สุดยอด very good ของกินนี่นะเจ้าราคามาแปลงนะเจ้าใครที่อยู่แถวนี้นะเจ้าสามารถไปโครงการเจสเปซได้เลย ของกินลำอยู่ที่คนมาของหักอยู่ที่คนเปิงใจใครอยากกินเมนูแบบน้องแนนนะเจ้าสามารถไปที่ได้เลยอย่างที่บอกโครงการเจสเปซกาเจมาร์เก็ตได้เลยขอย้ำแหมกำนะเจ้าว่าเปิ่นเปิดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดโมงจนถึงสองทุ่มเจ้าสำหรับวันนี้ไปละเจ้าบ๊ายบาย